สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับวันนี้เราจะมาทำการพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจาก คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการงานการลงมือทำนะครับดีกว่าการพูดอธิบายให้มากความนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ท่านราศีเมษให้ลงมือทำได้เลยนะครับในเรื่องของการเงินเก็บเงินไว้นะครับเพราะยังไม่เหมาะที่จะนำมาลงทุนในกิจการต่างๆนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความรักความเงียบนะครับแต่ใส่ใจทุกรายละเอียดจะเป็นการบอกรักอีกทางหนึ่งนะครับช่วงนี้รักใครชอบใครอยู่ก็ให้นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ มาต่อกันที่คำทำนายราศีเมษระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการงานนั้นจะขาดการสนับสนุนนะครับไม่มีคนเข้าใจขาดคนช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานนะครับการเงินช่วงนี้ยังคงต้องพึ่งตัวเองอยู่นะครับในเรื่องของความรัก ความรักคนโสด คนโสดยังจะมีความสุขกับความโสดอยู่นะครับและจะทำให้รู้สึกสุขกายสบายใจมากกว่าคนมีคู่นะครับ ต่อไปราศีเมษคำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับเริ่มจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ หมายความว่าคนเกิดราศีเมษช่วงนี้จะเริ่มมองหางานใหม่ๆนะครับ ที่ดีกว่านะครับพอรู้พอรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่อาจจะไม่มั่นคงนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับขาดความเสถียรภาพในเรื่องของการเงินควรจะประหยัดในการจับจ่ายใช้สอยนะครับในช่วงนี้นะฮะ ในเรื่องของความรักรู้สึกไม่มีตัวตนยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี ที่จะมองหาความรักเข้ามานะครับ มาต่อกันที่คำทำนายราศีเมษระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ ด้านการงานมีคนคอยผลักดันนะครับและคอยช่วยเหลือคนเกิดราศีเมษนะครับให้การงานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมีรางวัลเข้ามานะครับจากคนที่จริงใจนะครับในเรื่องของความรักเป็นความรู้สึกที่พิเศษจริงใจและอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่ได้จากคนรักของชาวราศีเมษนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ